สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์สามก๊กฉบับเข้าใจง่าย วันนี้เราเดินทางมาถึงตอนที่ 16 กันแล้วนะคะ ซึ่งนีน่าบอกเลยว่า ตอนนี้คือ The Masterpiece ของตัวละครที่หลายคนมองว่าเป็นแค่สายบวกอย่างลิโป้ค่ะ
ใช่ครับนีน่า ปกติเราจะจำภาพลิโป้เป็นยอดนักรบที่ใช้แต่กำลัง แต่ในตอนที่ 16 นี้ เขาโชว์ทักษะ Soft Power บวกกับ Hard Power ในการทำตัวเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง ระหว่างเล่าปี่กับอ้วนสุด ผ่านทางแม่ทัพกิเลนได้แบบเหนือชั้นมากครับ
บริบทตอนนั้นคือเล่าปี่กำลังแย่ใช่ไหมคะบาส โดนกิเลนยกทัพมาถล่มที่เมืองเสี่ยวพ่าย ส่วนลิโป้เองก็อยู่ใกล้ๆ เล่าปี่เลยต้องส่งจดหมายไปขอความช่วยเหลือ
ถูกต้องครับนีน่า แต่ลิโป้ไม่ได้เลือกที่จะยกทัพไปช่วยรบตรงๆนะ เพราะเขารู้ว่าถ้าช่วยเล่าปี่ตรงๆ เขาก็จะผิดใจกับอ้วนสุดที่มีเสบียงเยอะมาก แต่ถ้าปล่อยให้เล่าปี่ตาย เขาก็จะไม่มีกันชนคอยกันกองทัพอ้วนสุดที่จะมาถึงตัวเขาในอนาคต
โอ้โห มันคือสถานการณ์ในออฟฟิศชัดๆ เลยนะคะเนี่ย แบบว่าช่วยคนนี้ก็โดนอีกคนคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่ช่วยเลย เราก็แย่ในภายหลัง แล้วลิโป้ทำยังไงคะ
ลิโป้เลยใช้วิธีเชิญทั้งสองฝ่ายมากินข้าวครับ แล้วโชว์ skill ยิงธนูที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยประกาศว่า ถ้าข้ายิงธนูไปโดนง้าวที่ปักอยู่ไกลลิบโน่น พวกท่านต้องเลิกทัพกลับไปทั้งคู่ ผลคือยิงโดนครับ ทุกอย่างจบลงด้วยสันติภาพชั่วคราว
ฟังดูเท่มากค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาแค่เล่าเรื่องสนุกๆ เราจะมาถอดบทเรียนเป็นข้อๆว่า เราจะเอาความนิ่งและความเด็ดขาดของลิโป้มาใช้ในชีวิตจริง หรือการทำงานปัจจุบันได้อย่างไร บาสสรุปมาให้เรากี่ข้อคะ
จัดไปครับมีน่า ผมสรุปมาให้ 4 กลยุทธ์หลักที่ประยุกต์ใช้ได้ทันทีครับ ข้อที่ 1 การวางตัวเป็น third party ที่มี power หรือ the power of neutrality กลยุทธ์แรกคือลิโป้เขารู้ว่าตำแหน่งของเขามีค่าลิโป้ไม่ได้ทำตัวเป็นลูกน้องใคร แต่ทำตัวเป็นเจ้าของกติกาครับ ในโลกการทำงาน ถ้าคุณอยากไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างสองแผนก คุณต้องมี leverage หรือแต้มต่อที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องฟังคุณ
เช่น ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน หรือข้อมูลที่ทั้งสองฝ่ายไม่มีใช่ไหมคะ
แม่นยำครับ ถ้าคุณเป็นคนกลางที่ไม่มีของ หรือไม่มีความสำคัญ ใครเขาจะฟังคุณ ลิโป้ใช้ความเก่งกาจทางการรบเป็นเครื่องค้ำประกันคำพูด การเป็นคนกลางไม่ได้หมายถึงการทำตัวจืดชืด แต่หมายถึงการเป็นคนที่ทั้งสองฝ่ายไม่กล้าปฏิเสธครับ
ข้อที่ 2 กลยุทธ์ win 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 ไม่ใช่แค่win win นี่มี 3 win เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ดูผลลัพธ์นะ 1. เล่าปี่ win รอดพ้นจากการถูกทำลายทัพ 2. กิเลนหรืออ้วนสุด win ไม่ต้องเสียไพร่พลมารบกับลิโป้ เพราะถ้าไม่ยอมลิโป้ขู่จะช่วยเล่าปี่รบ แล้วก็ยังมีข้ออ้างกลับไปบอกเจ้านายได้ว่า ที่ถอยเพราะลิโป้สั่ง ไม่ใช่เพราะเราขี้ขลาด 3. ลิโป้ win ที่สุด ได้รักษาพันธมิตรทั้งสองฝ่ายไว้ แล้วได้โชว์บารมีให้โลกเห็นว่า ใครคือลูกพี่ในย่านนี้
เหมือนเวลาเราเป็น Project Manager เลยค่ะ ต้องทำให้ Client happy ทีม Dev ไม่เหนื่อยตาย และบริษัทเราก็ได้กำไร หาจุดตัดที่ทุกคนเสียหน้าน้อยที่สุดคือศิลปะจริง ๆ ค่ะ
ข้อที่ 3 การสร้าง symbolic event หรือสัญลักษณ์ที่น่าจดจำ
นีน่าชอบตอนที่ลิโป้ยิงธนูค่ะ มันดูเหมือนโชว์มายากล หรือการทำ marketing แรงๆ เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ นี่คือการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพมาก แทนที่จะพูดปากเปล่าว่าหยุดรบกันเถอะ ซึ่งไม่มีใครเชื่อ ลิโป้กลับใช้การกระทำที่ทรงพลังครับ การยิงธนูถูกเป้าในระยะไกลขนาดนั้น มันคือการสื่อสารว่า ถ้าข้าสั่งให้หยุดแล้วไม่หยุดข้าก็ยิงหัวพวกกา แม่นเหมือนยิงง้าวนี่แหละ
อ๋อ ในโลกธุรกิจมันอาจจะเป็นการโชว์ Data ที่แข็งแรงมาก หรือการตัดสินใจที่เด็ดขาดครั้งเดียว เพื่อให้ลูกน้องเห็นว่าทิศทางคือแบบนี้ โดยไม่ต้องสั่งซ้ำซากใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับนีน่า Action speaks louder than words บางครั้งการพูด 100 คำ ไม่เท่ากับการกระทำที่แสดงศักยภาพให้เห็นเพียงครั้งเดียวครับ
ข้อที่ 4 การรู้จักจังหวะถอยเพื่อก้าวหรือ strategic timing
ข้อสุดท้ายครับนีน่าลิโป้ไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับอ้วนสุดถาวร เขาเลยใช้วิธีไกล่เกลี่ยแทนการรบตรงๆ การที่เรารู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้ไม้แข็ง และเมื่อไหร่ควรใช้ไม้นวม คือหัวใจของกลยุทธ์ครับ
บางคนมีแต่อำนาจแต่ใช้ไม่เป็น เอะอะก็สั่ง เอะอะก็ปะทะ สุดท้ายพังหมด แต่ลิโป้ในตอนนี้ขอย้ำว่าเฉพาะตอนนี้ ใช้สมองนำทางดาบทำให้เขารักษาทรัพยากรไว้ได้มากที่สุด
ใช่ครับ การชนะโดยไม่ต้องรบ คือจุดสูงสุดของตำราพิชัยสงครามซุนวู ซึ่งลิโป้ได้ทำสำเร็จในตอนนี้ครับ
โห ฟังแล้วได้แง่คิดเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ฟัง จากตอนที่ 16 นี้เราเห็นได้เลยว่า แม้แต่คนที่ดูเหมือนมุทะลุอย่างลิโป้ ถ้าใช้จังหวะและโอกาสเป็น ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ที่วิกฤต ให้กลายเป็นโอกาสสร้างบารมีได้ค่ะ
สำหรับใครที่ตกอยู่ในสถานการณ์คนกลาง หรือต้องเจรจาต่อรอง ลองนำ4ข้อนี้ไปปรับใช้นะครับ มีแต้มต่อ หาจุด win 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 ใช้การกระทำสื่อสารแทนคำพูด และเลือกจังหวะที่เหมาะสมครับ
วันนี้ขอบคุณบาสมากนะคะ ส่วน EP หน้าเราจะไปต่อกันที่ความเข้มข้นของการเผชิญหน้าระหว่างเล่าปี่กับโจโฉ ห้ามพลาดนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ